ก็สวัสดีนะครับผม ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นลูกค้าเก่านะครับผมมาติดตั้งกับเราหลายคันแล้วนะครับก็วันนี้เอา Step Wagon มานะครับผมก็เป็นรถของลูกสาวนะครับ มาเปลี่ยนยางนะครับ จากยางปี 15 นะครับผมมิชลินเปลี่ยนเป็น Bridgestone นะครับ206 56 นะครับผมไซส์ขนาดตรงรุ่นนะครับ เป็น Bridgestone Turanza T105 นะครับยางใหม่นะครับปี 20 มีตุ่มมีสีนะครับ
พี่เจ้าลงขอ364แล้วเลย เออเอาเยอะๆหน่อย
แบบนี้เลยนะครับผม
ก็12.5ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอลมเยอะๆหน่อยนึงเพราะว่า
สวยๆเลยนะครับผมแบบนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ โอเค Step Wagon นะครับ ตัวนี้หายากอยู่ รถคันนี้ โอเค สวัสดีครับ